จากหมู่บ้านนะเราเดินมาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ยังอยู่ในส่วนของ อ่าป่าไผ่อยู่นะครับ ช่วงนี้ช่วงแรกๆนี้ก็จะเดินขึ้นเดินลงนะ ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่อยู่ในร่มนะครับ โอเค จากหมู่บ้านนะเราเดินมาประมาณสามกิโลนะครับ เวลาสักชั่วโมงครึ่งนะก็จะถึงจุดพักต้นซ่านนะเหลืออีกห้ากิโลนะ
ยังไม่พอใช่ไหมพี่ต้องเร็วกว่านี้ใช่ไหม
โอ้ยไม่ครับพอได้ครับไปเรื่อยๆ ก็นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะ เล็กๆน้อยๆระหว่างทาง
ผมปรับเลเวลได้นะพี่เหมือนพัดลมอ่ะปรับได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงไง ปรับเลเวลลงใช่ไหม
เออ
ช้ากว่าเดิม
ปกปิดไม่มิดหรอก
นี้เดินมาได้ประมาณสักสี่กิโลนะเดินสักมาครึ่งทางนะ
จำได้ว่าตอนที่ไปภูไฟดาวผมขึ้นไปตาช่างคนเดียวนะ เออว่ะ
ถึงบริเวณจุดพักเนินคะเนียงนะ
ตั้งแต่ตอนนู้นหรือเปล่าที่มีเบนมาซื้อเนี่ย
โอเคนี่ก็อีกครึ่งทาง
วงเปียงด้วยอะพี่ วงเปียงอีกอ่ะเฮ้ยเราก็ตกใจอ๋อพี่ปล่อยว่าอ๋อเก็บ
ตอนนี้ก็ยังไม่ ยังพอมีร่มอยู่นะครับ
ไม่ได้จ่ายใช้ตังค์เก็บตังค์ไงได้
ประเมินพวกผมสูงเกินไปป่ะ
ตอนนี้ก็เดินมาประมาณสองชั่วโมง
เมื่อพี่บอกว่า
กว่าๆนะประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะก็มาพักกินข้าวกัน ข้างหน้าก็จะเป็น ตัว แนวสัน
ตรงนี้เต็มที่เลยใช่ไหมครับ
เขาช้างเผือกนะข้างหน้า
นอนสักงีบหน่อยนะ
ไอ้ตรง แอ่งนะครับแอ่งตรงนี้นะครับ
เอาเหลียงไม่มีช้อน
แอ่งตรงนี้นะครับเป็นที่พักของเรานะ ส่วนยอดตรงนี้นะครับยอดตรงนี้ก็เป็นยอดสูงสุดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตอนเย็น
งานกูเข้าเลย
ตอนนี้ก็เดินกับเพื่อนๆมาประมาณเกือบเกือบ ห้าชั่วโมงนะ ข้างหน้าก็จะเป็น แคมป์ที่พักนะ อยู่ตรงหุบนะครับ หลังจากพักเสร็จเราก็จะเดินขึ้นสันเขาลูกนี้นะไปที่ยอดสูงสุด อันนี้เดินตั้งแต่สิบโมงนะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครึ่งนะ ตอนนี้เราก็จะเดินลงเนินช่วงสุดท้ายนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแคมป์ของเรานะ แคมป์ของเรา นะตรงนี้ จากนั้นพักสักหน่อยเราก็เดินตามสันคมมีดขึ้นไป ไปจุดสูงสุด ของเขาช้างเผือกตรงนั้นนะครับ ก็อีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ด้านหลังที่เราเห็นนั่นจะเป็นเขื่อนเขาแหลมนะ เดี๋ยวขึ้นไปยอดสูงสุดจะเห็นชัด บริเวณทางลงนะครับ ช่วงสุดท้ายมันจะชันนะจะมีเชือกนะ ก็อันนี้ก็คือบริเวณแคมป์นะครับก็จะมี สร้างห้องน้ำไว้นะอันนี้ที่เห็นมีสองห้อง บริเวณแคมป์ก็ไม่ไม่กว้างนะครับ ต้นไม้ก็มี หย่อมๆเล็กๆน้อยๆนะ